คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมมันหนักหลายจังหวัดมากจริงๆแต่ล่าสุดคุณคิวไปเกาะติดสถานการณ์ที่โคราชมาเป็นไงบ้างคุณ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ ต้องบอกเลยครับว่าสองอำเภอที่หนักๆเลยครับก็คืออำเภอคงกับอำเภอพิมายนะฮะเป็นสองอำเภอที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับแน่นอนครับโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมครับโดยกลุ่ม
ค่ะ
The One Enterprise นะฮะร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ครับทั้งผู้บริหารเองแล้วก็ตัวผมครับมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเราได้เห็นนะฮะว่าหลายๆท่านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนทั้งให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพไปชมภาพบรรยากาศกันครับ
อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันยังอยู่ข้างเธอเสมอ อยาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฮะโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมครับจากช่องวันสามสิบเอ็ดของเราลงพื้นที่ครับเพื่อมาแจกถุงยังชีพนะฮะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาครับในตำบลตาจั่นนะครับหรือว่าหมู่บ้านตาจั่นนะครับในอำเภอคงนั่นเองครับระดับน้ำที่ตอนนี้เห็นนะฮะเรานั่งเรือกู้ภัยเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับในระดับน้ำของนอกหมู่บ้านเนี่ยประมาณสองเมตรกว่าๆครับแต่พอเข้าไปในตัวหมู่บ้านเนี่ยนะฮะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรามีการอัปเดตครับกับหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งฮะของจังหวัดนครราชสีมาครับว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ยังมีผู้ประสบภัยอยู่นะฮะตามหมู่บ้านนะครับอย่างที่เรากำลังได้เห็นครับชาวบ้านออกมายืนรอนะครับเพื่อรับถุงยังชีพอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะฮะในจังหวัดนครราชสีมาครับตอนนี้เราอยู่กับพี่บุญรอดนะครับที่หมู่บ้านตาจันนะครับในอำเภอคงนะจังหวัดนครราชสีมานะครับครั้งก่อนกับครั้งนี้ครั้งไหนหนักกว่ากัน
ทางนี้หนักกว่า
ครั้งนี้หนักกว่า
จ้า
นะฮะแต่ก็ยังไม่ออกไปไหน
จ้า
ยังอยู่ตรงนี้
ไปไปนอนอยู่วัด
อ๋อไปนอนอยู่ที่วัด
ตอนตอนเย็นไปนอนอยู่วัดที่นี่ก็กลางวันก็มานี่
เพื่อต้องกลับมาดูข้าวของเนาะ
จ้าของก็เอาขึ้นไม่ได้นะในในบ้าน
อ๋อนี่บ้านพี่บุญรอดเลย
จ้า
เห็นบอกว่าน้ำมาตอนกลางคืนแล้วระดับความเร็วที่มันมาเนี่ยมัน
มันมาเร็วมากเลยจ้ะ
เราไม่ทันตั้งตัว
ไม่
ตอนนั้นนี่คิดถึงสิ่งใดเป็นอย่างแรกครับ
<laughs> คิดเอาตัวตะของไว้รอดก่อนจ้ะดีใจยอจนพูดไม่ออกเลยว่าในความรู้สึกนะดีใจไม่ค่อยดีใจเท่านี้เลยถึงว่าจะเสียของไปแล้วแต่ดีใจที่ช่องวันมา
เห็นน้ำใจของคนไทยเนอะ
จ้าจ้าจ้า
นะเป็นน้ำใจจากแฟนๆช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับที่
จ้า
ร่วมบริจาคกันเข้ามานะครับเพื่อให้เราได้เป็นสื่อกลางนะครับในการนำถุงยังชีพมาให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองครับ
จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณนะครับป้าบุญรอดครับสู้ๆนะครับ
จ้าขอบคุณจ้าจ้า
คุณผู้ชมครับและนี่คือจุดต่อไปนะครับที่เรามานะครับเพื่อแจกถุงยังชีพนะฮะในโครงการวันสร้างสุขนะครับจุดนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเส้นทางเนี่ยขาดแต่ตรงนี้แล้วเราต้องนั่งเรือนะครับกู้ภัยเข้าไปนะครับในนั้นเนี่ยนะฮะมีหมู่บ้านสองหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหนึ่งคือหนองน้ำซับนะครับน้ำค่อนข้างสูงครับในอำเภอพิมายนั่นเองนะครับประมาณแปดสิบหลังคาเรือนครับส่วนอีกหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือนครับที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้นะครับว่าชาวบ้านทั้งหลายนะครับจะได้รับผลกระทบนะฮะและความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นครับก็คือตอนนี้นะฮะเราได้มีถุงยังชีพครับจากทางช่องวันสามสิบเอ็ดในโครงการวันสร้างสุขครับเราก็ขอเป็นสื่อกลางนะครับในการมาส่งต่อครับความช่วยเหลือแบบนี้ให้กับที่นี่ครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับหมู่บ้านหนองน้ำซับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคยังสามารถบริจาคกันเข้ามาได้นะครับและเราจะไปช่วยในทุกๆที่ครับที่ประสบปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
โปรดรับรู้ว่าฉันเป็นแรงใจให้เธอเมื่อยามไม่มีใคร เธอยังมีฉัน อีกหนึ่งคน
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมไปทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นเลยนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม The One Enterprise ค่ะร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์นะคะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจช่วยเหลือและขอเป็นสื่อกลางในการบอกต่อความช่วยเหลือค่ะใครที่มีกำลังนะคะร่วมบริจาคได้คุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คุณจะสแกน คิว อาร์ Code บริจาคก็ได้ผ่านโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมนะคะผ่านบัญชีก็ได้ค่ะวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัยบัญชีกระแสรายวันนะคะเลขที่ เก้า สอง ห้า ขีด สาม ขีด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพทุกบาททุกสตางค์เราจะจัดสรรความช่วยเหลือไปสู่ผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็วที่สุดแน่นอนค่ะ
ใช่ครับยังไงก็ถ้าเกิดไม่เหนือบากกว่าแรงนะครับก็สามารถส่งน้ำใจของทุกท่านมาได้นะครับเดี๋ยวยังไงทางช่องวันสามสิบเอ็ดของเรานะฮะจะเป็นสื่อกลางในการกระจายออกไปให้ถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ